3 สิ่งนะครับที่ทำให้คุณเทรดได้กำไรอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้มีเทคนิค SMA5 ซ่อนอยู่นะครับ ไปดูกันเลยนะครับผม ครับก็กลับมาพบกับผมนะครับนัทนะครับจากเพจ Number9Option นะครับวันนี้เราก็จะพูดถึง 3 สิ่งนะครับที่ควรมีในการเทรดนะครับผมก็หลายๆคนอาจจะมีแล้วนะครับ ก็รับฟังกันด้วยนะครับ ท้ายคลิปก็จะมีเทคนิค ที่ใช้ SMA5 เนี่ยบางคนก็อาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับผม มาตามมาครับ โอเคนะครับ3สิ่งที่ควรมีนะครับ สิ่งแรกนะครับก็คืออารมณ์ในการเทรดนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบ คิดว่าการเทรดเนี่ยมันจะแบบเฮ้ยวันนี้เครียดอะไม่รู้จะทำอะไรดีเทรดดีกว่า ผมเจอมาหลายคนมากครับแบบเฮ้ยว่างๆเทรดเทรดเทรดทั้งที่ตัวเองเนี่ย ก็อารมณ์ไม่ได้ joy อะไรมากนะครับก็อยากจะเทรดเพื่อฆ่าเวลาอะไรประมาณนี้ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการเทรดลดลงได้นะครับ คือการเทรดเนี่ย ต้องมีอารมณ์ที่แจ่มใสพอสมควรนะครับ แล้วก็มาเทรดนะครับ แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆแบบหัวสมองโล่งแล้วชิลๆสบายๆมาเทรดได้นะครับ แล้วอย่างที่2เนี่ย ก็สำคัญไม่แพ้กับข้อแรกนะครับ ก็คือแผนรองรับนะครับ ซึ่งวันนี้สมมติว่าวันนี้ผมต้องการกำไร ไม่เอาดีกว่าวันนี้ผมเติมไป 1,000 บาท ผมต้องการกำไร 1,000 บาทเท่าตัวหนึ่งแต่ผมยอมขาดทุนได้ที่500 บาท นี่ก็แปลว่านี่ผมมีแผนรองรับเรียบร้อยแล้วว่าถ้าขาดทุน500ผมจะหยุด บางคนก็เฮ้ยมี1,000ยอมเสีย1,000เลย แต่เอา 2,000 นี่คือมีแผนการเทรดมีแผนการรองรับเรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าเราเสียเท่านี้เราจะหยุดเราจะไม่เติมต่อนะครับ บางคนแพ้เติมเข้าไปเติมเข้าไปวันนี้ก็จะทำให้ แพ้ซ้ำซ้อนนะครับผมเนาะสองอย่างนี้ก็สำคัญนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น ไคลแม็กของเราแล้วก็คือเทคนิคในการเทรดนะครับ คือเทคนิคในการเทรดเนี่ย SMA5 เนี่ยผมได้ ทำการสอนมาเยอะแล้วนะครับในเพจน้ำมันออปชั่นด้วยใน ช่องน้ำมันออปชั่นด้วยนะครับ ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ เข้าไปที่ playlist ก็ได้นะครับ SMA5 Analysis นะครับ ก็จะมีการสอนเพียบเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตการสอนที่ผมสอนในกลุ่ม VP Signal นะครับ ก็จะมาเป็นน้ำจิ้มให้เล็กๆน้อยๆใน YouTube นะครับ เพื่อเป็นการแบบ นี่ในกลุ่มเราเรียนกันแบบนี้นะ อะไรแบบนี้นะครับผม ก็หลายๆคนก็ ถ้าอยากเรียนหรืออยากตาม Signal ของเราเนี่ย ก็สามารถทักมาในเพจ Number9Option ได้นะครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับว่า สนใจ Signal นะครับผม ก็ Signal ของเราเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นการฝึกซะมากกว่านะครับ อย่างเช่น แอดมินเนี่ยส่งมาว่า EUR USD เนี่ยคอ2นาทีนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าไอ EUR USD เนี่ยมันจะขึ้นจริงไหม ถ้ามันขึ้นแล้วก็วิเคราะห์ตามโค้ดแล้วก็กดขึ้นไปได้เลย แต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ลงแล้วก็ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เราอาจจะคิดวิเคราะห์นะครับว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นและทำไมมันถึงไม่ลงอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นการฝึกซ้อมซะมากกว่านะครับ ไม่ใช่เพื่อการเทรดเอาจริงเอาจังนะครับ แต่ถ้าใครจะเทรดเอากำไรก็ได้ไม่มีปัญหานะครับผม แต่ผมขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นการฝึกซ้อมซะมากกว่าเนาะ โอเค มาต่อที่เทคนิคกันเลยนะครับ ออกนอกเรื่องไปเยอะละ ก็เทคนิคของเราเนี่ยคือสังเกตเส้น SMA5 นะครับ รูปแรกรูป 2 รูป 3 นะครับ ก็แทบจะเป็นคล้ายๆกันแนว SR SR ที่ผมดอกจันไว้คือว่า Support Resistance นะครับ ผมเอามาจาก a d c o p t e r นะครับ ที่ทำเทคนิค TSR เนาะ ก็คือแนวรับแนวต้านนั่นเอง สังเกตรูปแรกนะครับ นี่คือเส้น SMA5 นะครับ มันโดนนี่ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นไป เห็นไหมครับว่ามันเป็น เขาเรียกว่า เป็นแนวรับแนวต้าน ผมจะให้ดูรูปที่ 2 ชัดเจนที่สุด สังเกตถ้าเรามองอย่างเงี้ย เราจะมองไม่ออกใช่ไหมครับ ลองสังเกตเส้น SMA5 ที่แท่งเขียวขึ้นไปชน นี่คือเส้นแนวรับแนวต้านนะครับ แล้ว มันลงมาปุ๊บแล้วมันกลับขึ้นไปอย่างนี้ แล้วมันก็ลงมาอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแปลว่ามันเป็นรูปแบบนะครับ pullback นะครับผมรูปแบบ pullback แล้วไปดูรูปที่2เส้น SMA5 โค้งมาอย่างนี้ปุ๊บการลงมากลับขึ้นไปหาเส้นแล้วก็ลงมานี่นะครับผมก็เป็นเทคนิค ที่ใช้นะครับผม คือพูดง่ายก็คือเส้น SMA 5 ที่เคลื่อนไหวได้นะครับ ผมก็จะพูดประมาณนี้เนาะโอเค ไปดูตัวอย่างการเทรดได้เลยนะครับ ซึ่งตัวอย่างการเทรดเนี่ยเราก็จะเติมเงินไป 20 เหรียญ นะครับผมแล้วก็ เราก็จะพัฒนาปั้นไปเรื่อยๆ จนถึง 40 เหรียญนะครับ โอเค เป็นยังไงไปดูกันนะครับผม โอเค มาเริ่มที่คลิปกันเลยนะครับ ที่คลิปเริ่มมามีเพียง 15 เหรียญเนี่ย เพราะว่าผมเนี่ย เทรดแล้วก็เล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาจนแบบเฮ้ยเหลือ 15 เหรียญละ ซึ่งการเทรดทั้งหมดที่ผมลงคลิปในวันนี้ผมก็จะ มีทั้งหมดประมาณ 2 การจัดการเงินก็คือเป็นการ all in 1ละ แล้วก็เป็นการ winning martingale นะครับ โอเค มาดูกันนะครับ แต่การจัดการเงินเนี่ยของผมเนี่ยก็ไม่ต้องดูอะไรมากก็ได้ครับ ดูเทคนิคดีกว่าเนาะซึ่งผมก็ไม่ได้มา พูดในเรื่องของการวางเงินเท่าไหร่ ผมก็ให้ดูเทคนิคซะมากกว่านะครับ โอเค แท่งนี้นะครับที่ผมพยายามมองอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราจะกด all in 15 เหรียญ ซึ่งถ้าถามว่ารวมวันเนี่ยเราเติมไป 20 เหรียญหรือ 600 บาท ถ้าเราขาดทุน 600 เราหยุด โอเค เราก็หยุด แต่คือถ้าเราหยุดเนี่ยเราก็ต้อง เข้าโดยการที่เราต้องวิเคราะห์ดีๆนะครับผม เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ เข้าไปแล้วครับไม้แรก เพราะว่าอะไรนะครับ สังเกตดูเส้น SR ที่ผมตีกับเส้น SMA5 เนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก SMA5 ก็ชี้ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วกับใกล้กราฟพอดีเลยนะครับ ผมก็ฉวยจังหวะที่จะกดขึ้นไปเลยนะครับผม โอเค ก็รอนะครับ ผมขออนุญาตเอาน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค คือบอกเลยว่า ไอ้กราฟตอนนี้ก็คือแบบ มันชนะแพ้ชนะแพ้อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ย ตายละถ้าเราแพ้รอบนี้ก็คือแบบโอ้ตายโปรเจกต์ผมล้มเลยนะครับถ้าผมแพ้ไม้แรกเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อคนดูนะครับผมก็ทำได้เสมอนะครับ และก็อีกอย่างนึงคือเราเข้าตามเทคนิคของเราเนี่ยเมื่อเวลามันผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอ้ยมันผิดพลาด โอเคเรายอมรับ แต่นี่พีคสุดๆเลยนะครับไปดูกันเพราะว่ามัน อยู่ดีมันก็ขึ้นไปสูงนะครับตามที่เราวิเคราะห์เฉยเลยทั้งที่มันก็ลงมาตั้งนานใช่ไหมครับ นี่แหละครับไม่มีอะไรแน่นอนในตลาด iq option เนาะ ซึ่งตลาด Forex เนี่ยมันก็ โหดร้ายอยู่แล้ว ยิ่งความคิดเราอะไรของเราเนี่ยยิ่งโหดร้ายกว่าตลาด Forex นะครับ เพราะว่า ยังไงอ่ะมันเหมือนกับการพนันดีๆเลยนะครับผมแต่เราจะเปลี่ยนจาก การพนันเนี่ยเป็นการลงทุนได้ยังไงนะครับก็ อยู่ที่เรานะครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะเทรดต่อกันเลยในกราฟเดิมนะครับ โดยที่เราจะทำให้มันครบ30เหรียญนะครับคือเราผ่านไปครึ่งเป้าหมายละ 50% แล้วก็กดไป2เหรียญนะครับผม ตอนนี้ที่ผมกดขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันใกล้เส้น ลองสังเกตดูนะครับว่ามันใกล้เส้นจริงๆแล้วก็ ถ้ามองในรูปแบบของที่ไม่มอง SMA5 เลยนะ มันก็คือรูปแบบ breakout ดีๆนี่เอง เนี่ยผมตีเส้นได้ละ breakout ดีๆนะครับผม ดูดิว่าจะ win ไหมนะครับ ถ้าถามว่า เราเล่นอย่างเดียวได้ไหม มันก็เล่นได้นะครับแต่เราต้องมองอย่างอื่นประกอบด้วยเพราะว่า ถ้าเราเล่นเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่มันไม่ขึ้นไม่ลงก็อย่างเช่นเรามองว่า SMA มันขึ้นแล้วเนี่ย แต่มันเจอแนวต้าน นี่แหละครับปัญหาที่เราต้องมองให้ครบถ้วนนะครับผม เนาะ โอเคนี่ก็ วินไปนะครับผมก็เป็น 30.81 เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเทรด ต่อเลยนะครับแต่เป็นอีกวันหนึ่งเพราะว่า เมื่อวานเนี้ยมัน เขาเรียกว่า มันไม่ว่างแล้วคือแบบมันหมดวันแล้วก็คือผมต้องมีไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยยกมาอีกวันหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นแบบ จริงๆเลยนะครับเร็วๆเลยก็คือแบบ ทำจริงได้จริง อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ผมก็ทำแบบนี้มาก็ผมทำมานานละก็ขาดทุนบ้างได้กำไรบ้างนะครับผม แต่ที่ผมเล่นประจำก็คือ Winning วันถึงเกี่ยวนะครับก็มันจบไวดีนะครับ เทคนิคไหนก็เทคนิคนี้นะครับเทคนิคเดิมเลย ไม้นี้ที่ผมกดลงนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเดาก่อนว่าทำไมกดลงนะครับไม้นี้ สังเกตดูเส้น SMA 5 นะครับว่า ไอ้แท่งเขียวเนี่ย มันขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วมันใกล้เส้น SMA 5 มาก มันติดเส้นเลยก็ได้แล้วผมก็ ตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยวีสุดท้ายละกดเลยพอกดปุ๊บนะครับ ลองนึกภาพที่ผมบอกก็คือ SMA 5 เนี่ยคือเส้นแนวรับแนวต้านที่เคลื่อนไหวได้พอมันเจอเส้นมันก็จะลงมานะครับเหมือนแนวรับแนวต้านดีๆนี่เอง นะครับผมก็วินไปแต่ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมเราชนะเพราะว่าเราได้จุดที่ดีไงครับผม เนาะประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าถ้ามันเลยขึ้นไปแท่ง SMA 5 เนี่ยมันเลยขึ้นไปเลยนะครับถ้ามันเลยไปหน่อยเดียวเนี่ยผมก็จะกดอยู่ดี แต่ถ้ามันเลยไปมากอย่างเงี้ยผมก็จะไม่กดแล้วเพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันทะลุโซน SMA 5 ไปแล้วนะครับจากล่างเส้นไปบนเส้น ผมก็จะไม่เล่นแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะ ทำการคิดเลขให้ดูนะครับว่า เรา winning มันจะเกี่ยวอะไรเล่นยังไงนะครับผมก็ ลงมาหลายคลิปละ เมื่อกี้เรามี30ใช่ไหมครับ ตอบเรามี 34.56 แล้ว เราก็เอา5บวกกับกำไรนะครับ โอเค5บวกกับกำไรเท่ากับ8กว่าๆนะครับผม ผมก็จะเล่นกราฟเดิมเหมือนเดิมนะครับ มาดูกัน นะครับ โอเค อันนี้จะแปลกหมู่ไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน เขาเรียกว่า มันเป็นเทคนิคไกลเส้นละก็คือเส้น S5 มาลงมาอย่างนี้แล้วกราฟอยู่บนเงี้ย คือตามจริงถ้า S5 ลงมาอย่างนี้ใช่ไหมกราฟมันต้องอยู่ล่างๆประมาณนี้นะครับประมาณเนี้ยโซนเนี้ยแต่นี่กราฟอยู่บนเนี้ยเขาเรียกว่าไกลเส้นเมื่อไกลเส้นปุ๊บกราฟก็จะกลับลงมาตามเส้น SMA 5 นะครับตามที่เราวิเคราะห์เนาะ แต่อันเนี้ยที่ผมกดเพราะว่ามีกรณีที่ เส้น trend line ตัดกับเส้น SMA5 พอดีนะครับผม สังเกตไปกลับไปออเดอร์แรก trend line ขึ้นเส้น SMA5 ขึ้น ต่อมาอันนี้นี่ลง SMA5 ลง โอเคนะครับ จบสำหรับเทคนิคนะครับ ก็มีประมาณนี้ถ้างงตรงไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผม แต่ถ้าสนใจอยากจะถามเรื่องคอร์สเกี่ยวกับ Signal อะไรต่างๆ ก็สามารถ inbox ได้ในเพจ Number9Option ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้ามีอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติมก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ บาย